สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Napat Channel วันนี้กิ๊กจะมายืดโคนดัดปลายผมสั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้ผมแข็งแรงนะคะ ตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นนะคะ เราสามารถตัดขึ้นฐานไว้ได้เลยนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับการตัดผมของช่างด้วยนะคะ ตัดทรงฟาร่านะคะ อยากมีลอนเยอะก็ไล่ชั้นสูงๆนะคะ อยากมีลอนน้อยๆก็ไล่ชั้นต่ำๆนะคะ เมื่อได้ทรงผมที่ต้องการแล้วนะคะ ก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกหรือเชฟบี้นะคะ เพื่อชะล้างสารเคมีที่ตกค้างและช่วยเปิดเกล็ดผมนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะรองพื้นด้วยทรีทเมนต์โปรบอนเมดหรือทรีทเมนต์เชื่อมพันธะแกนผมค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องล้างออกค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าผมแข็งแรงนะคะ กิ๊กจะใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรแข็งแรงถุงสีเขียวนะคะ ลงน้ำยาตั้งแต่โคนจะหลุดไปเลยค่ะ เว้นโคนไว้ด้วยนะคะ จะทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาเรามาเช็คความยืดหยุ่นของผมกันค่ะ ให้คลี่ผมให้เป็นตาข่ายหนืดๆแบบนี้นะคะ ถ้าได้แบบนี้แล้วแปลว่าผมยืดหยุ่นเต็มที่แล้วค่ะ การเช็คความยืดหยุ่นสำคัญมากเลยนะคะ ลอนจะเด้งไม่เด้งก็อยู่ที่ตัวนี้นะคะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อชะล้างสารเคมีที่ตกค้างนะคะ ก็เวลารีดไดร์หนีบนะคะ กลิ่นไอของเคมีจะได้ไม่มาโดนช่างด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาคืนสภาพเส้นผมให้แข็งแรงด้วยการทำสปาร้อนค่ะ ใช้ทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ นวดไปที่ปลายผมนะคะ จากนั้นตักน้ำอุ่นลากไปที่ผมเลยค่ะ แล้วก็ล้างผมให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็เป่าให้แห้งสนิทเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการม้วนลอนนะคะ ขั้นตอนการม้วนลอนนะคะ นำปลายผมจุ่มน้ำอุ่นและฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนค่ะ จากนั้นหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้นะคะ สิบหก สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะ ผมแข็งแรงตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เดินไฟ ยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการรีดลบรอยยางนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมไปที่รอยและรีดทับให้เรียบตรงเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการเก็บงานนะคะ แล้วเป็นการยืดโคนด้วยนะคะ เพราะว่าผมลูกค้าไม่ได้หยิกมากนะคะ กิ๊กก็จะมารีดยืดโคนในขั้นตอนนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ลงน้ำยาโกกค่ะ กิ๊กจะใช้น้ำยาโกกแบบครีมของสามบวกนะคะ ลงตั้งแต่โคนจะหลุดปลายเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ การลงน้ำยาโกกนะคะ จะใช้แบบน้ำหรือแบบครีมก็ได้ค่ะ ถ้าเราเช็คความยืดหยุ่นของผมได้นะคะ จะลงน้ำหรือลงครีมก็ได้ลอนที่เด้งสวยเหมือนกันค่ะ เมื่อลงน้ำยาครบเวลานะคะ ต่อมาก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวกหรือเชฟวี่นะคะ เพื่อเป็นการบำรุงและปิดเกล็ดผมค่ะ ต่อมาก็บำรุงด้วยสปาเคราตินของเชฟวี่หรือสามบวกนะคะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกเลยเชฟวี่สามารถสระผมได้เลยไม่ต้องรอหลายวันนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ จากนั้นเรานำลูกค้ามาเป่าผมกันเลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ขั้นตอนการเป่านะคะ หวีผมนะคะ จากนั้นใช้ผ้าขนหนูกำไปที่ลอนนะคะ เพื่อกระชับลอนค่ะ ลมที่กิ๊กจะใช้นะคะ ใช้ลมอุ่นและลมร้อนสลับกันค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งนะคะ ให้เราใส่ argan oil ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยกระชับลอนและลดความชี้ฟูของลอนค่ะ สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านได้นะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมเข้าผมเลยค่ะ ต่อมาก็เป่าให้แห้งสนิทเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มผมสั้นนะคะ ผมแข็งแรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ตอนนี้กิ๊กเปิดสอนแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า หรือแอดไลน์มาที่ kik underscore napat หนึ่ง นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ